คนซาเบิดบานเมื่ออายมันกับน้องปีกลายสินสอดบาทไปทองสองบาทค่าดองครึ่งแสน รอนัดวันแต่งชาวบ้านคือต่อรอวันผูกแขนจนสองปีผ่านแล้วเด้อแฟนยังหาวันแต่งงานบ่พอ อายเปลี่ยนที่ท่า หรือว่าเงินบ่ทัน งานแต่งเป็นมันใจน้องวันเมื่อเปลี่ยนพอสอ พ่อหน้าผู้ใด ก็ถามไทยได้วันแล้วบ่ คือถ้าคำตอบบ่พอได้แต่รออายมารวมพา เพื่อนมันที่หลังเขาแต่งไปแล้วหลายคู่ อยากให้อายหู ว่าน้องอดสู้ใจ จัง หากยังบ่พร้อมใจบ่มักจากมันเฮ็ดหยัง น้องคือใครห่างบ่สมหวังซ้ำยังขายหน้า คนซาเบิดบาน ว่าน้องมันบ่มีมือแต่ง ผ่านหนาวเข้าแรงหามือแต่งบ่ได้ เลยนะ ว่าที่เจ้าบ่าวบ่กล้าให้ข่าวเรื่องงานวิวาห์ น้องถูกหลายคนตราหน้า ให้ฉายา ว่าไม่ อาโด ขอเบิ่งมือคนสิถึกรางวัลที่หนึ่งนะจ๊ะ โอ้โห ขอให้สุขสมหวังค่ะ รางวัลที่หนึ่งจงเป็นของท่านทุกๆคน ที่มารวมฉลองมณีกับบ้านชัยนั่นมณีค่ะ ขอบคุณค่ะ เพื่อนมันที่หลัง เขาแต่งไปแล้วหลายคู่ อยากให้อายหู ว่าน้องอดสู้ใจ จัง หากยังบ่พร้อมใจบ่มักจากมันเฮ็ดหยัง น้องคือใครห่างบ่สมหวังซ้ำยังขายหน้า คนซาเบิดบาน ว่าน้องมันบ่มีมือแต่ง ผ่านหนาวเข้าแรงหามือแต่งบ่ได้เเลยนะ ว่าที่เจ้าบ่าวบ่กล้าให้ข่าวเรื่องงานวิวาห์ น้องถูกหลายคนตราหน้า ให้ฉายา ว่าไม้ ขา ดอง